มาแวะไล่กาแฟนะครับก็เป็นคึ่งๆรองรับนักเที่ยวนะก็จะมีร้านอาหารขายของที่ลึกแล้วขายกาแฟก็จุดชมวิวอ่างเก็บน้ำครับผมนครับขี้ชมดนะนี่ขี้ชมดที่ตัวชมดกินเม็ดกาแฟเข้าไปแล้วก็ถ่าย เม็ดกาแฟออกนะครับแล้วก็เขาจะผ่านกระบวนการเอาไปทำเป็นกาแฟที่เอาเยอะเลย like in special stores เอาเยอะเยอะเอาเลยดูด้านบน the animal eat coffee animal you can look the animal here

ก็เม็ดกาแฟที่ได้มาจากที่ตัวสมดมันขี้ออกมานะครับของเวียดนามจะเรียกจงนะครับกาแฟจงลกกางอกาแฟจงไฟงโจงถ้าใครมาเวียดนามแล้วอยากได้กาแฟขี้สมดได้ก็ต้องบอกว่ากาแฟจงนะฮะอันนี้เม็ดกาแฟที่ ผ่านกระบวนการแล้วไล่มาด้านนูน้นส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขี้สมมดที่ได้มาตอนแรกตรับตรงนี้เป็นไร่กาแฟาครับอยู่ที่เวียดนามครับผม่เาเมืองดาลัด ขึ้นมาก็เป็นร้านอาหารของที่ระลึกร้านกาแฟครับแล้วก็ตรงนี้ต้องขอบอกว่าวิวสวยนะครับเห็นไร่กาแฟสุลูกหลูกตาแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำย้านนู้นนะครับ

But this is the best one I think. your flavor because we have this like the mocha that's stronger. Strong and bitter but very tasty. If you like strong coffee. Yeah, he say mocha. And we have it the wisho cherry it's less strong but it smells. Tom strong. we have it like the wisho arabica. This strong but it's a little bit sour in the taste. Mm. That's really different. Mm. Oh, so we saw. Yeah. Normally, you drink coffee with milk, or you drink plain coffee. Oh, so, so uh, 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 Usually, it depends if it's like a, a little coffee, yeah, plain, yeah. plain, or sometimes with a drop of milk. Uh -huh. yeah. yeah. yeah If you want to drink it's the same like that, we can put milk separately for you. Just drink pure coffee. First. You can try both mm. yes. Very tasty because in here, we saw the weasel mocha is more than another one. Yeah. yeah. Mm. มีสามอย่างเดียวผมจะลองทานดูนะครับก็มี3มอย่างให้เลือกครับเดี๋ยวจะลองทานจะต้อยบอก วิเซิลโมคาวิเซิลโมาอันก็ต้องสือหครับอ่าเสื่อเสือเซปเรตถ้าถามว่ากินนมทานนมด้วยไหมก็บอกเอาอยากอัน60,000อันนี้ก็สือนนะครับก็60,000นะครับราคา60,000อันน้ก็10,000ครับอ่าคงก้อให้หมดเลยหมดเถามว่ามีเงินหมื่นไหมไม่มีอันนี้มันมี3แบบไย วิโซโท่ที่ขี้ชม,มดจะมี3แบบจะมีอาราบิก้ามีอัออกเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็มีเชอร์รี่รสไม่เข้มเท่าแล้วก็มีมอค่าเนี่ยรสเข้มเต็มรสให้เข้าที่ใบอีกทีก็ได้ให้เข้าที่ใบแล้วราคานี้จะเป็นราคาองมือนองมือนองมืแค่ละห้าหมืนหม่น h o e r u n d e มีเรืองอะไรไปนี่เนี่ยมอคา โอเคไอเดี๋ยวก็ลองไปทานกันครับว่าเป็นไงกาแฟจากขี้ชมดแบบนี้นะครับมาผ่านขั้นตอนจนขาวใสแล้วก็เอาไปคั่วนะฮก็นั่งชมวิวชิมกาแฟกันกาแฟ ที่ชมดนะครับเขากำลังหยดลงมานะครับหยดอย่างนี้เขาเรียกกาแฟฟีนนะเอ่อได้ละเตียงเวียดน้อยกาแฟฟินสายคงาถามคนเวียดว่าแบบนี้ชงแบบนี้เขาเรียกกาแฟอะไรก็เ,เรียกกาแฟฟีนนะครับาถามเพื่อความแน่ใจนะฮะก็นี่ก็เป็นเม็ดกาแฟนะครับแล้วก็หนาวลงไปด้านล่าง เดี๋ยวก็จะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับก็จะต้องรออีกหน่อยแต่ว่าผมใจร้อนแล้วครับตอนนี้ก็หยดลงมาเกือบหมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมาครับนี่มัดูลักษณะครับนี่ครับ คนค้างได้น้อยนะครับเดี๋ยวมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไงครับอืมเข้มนะครับเข้มแล้วก็แรงแต่ว่ามันมีความนิ่มนวลบางอย่างนะครับเหมือนกับว่าไม่ให้รสชาติความเข้มเนี่ยมันมันมาสุดนะครัเหมือนอย่างที่เขาบอกครับคือรสชาติจะมีแบบว่ามันเข้มแต่ว่าไม่ นี่ครับวิวสวยดีครับแต่ว่ามันไม่เข้มจนสุดนะฮะมันเหมือนมีอะไรมาเบรกกึกเลยแล้วก็แล้วก็ทําให้ความเข้มนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นความนิ่มนวลนะฮะผมเคยลองชิมกาแฟบุกฟิกี้ชมดอย่างเงี้ยนะฮะอย่างที่เวียดนามเนี่ยเขาเรียกกาแฟจงนะกาแฟจงเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นอย่างเงี้ยคือมันเข้มนะแต่ว่ามันมีความนิ่มนวลอยู่นะไม่ได้เข้ม เข้มขมปีไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมชอบทานแบบเนี้ยกาฟแฟดำเปล่าๆไม่ใส่อะไรเลยนะก็เป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับที่ที่ผมว่าเป็นความนิ่มนวลที่สัมผัสได้ในปากนะฮะรสชาติดีครับรสชาติดีที่มันรสชาติดีขอชิมของเพื่อนนะครับรสชาติของ วิโซนะครับเชอร์รี่นะฮะจะออกหวานหวานหอมๆนะครับมีความหอมคล้ายๆรสชาติเชอร์รี่อยู่นะฮะก็แปลกดีเหมือนกัน <บ S 1> ผมไม่แน่ใจว่าเขามิกอะไรเข้าไปข้างในนะครับแต่น,นี้เป็นแบบเข้มข้นนะครับลองกินนี้